เมื่อ Hyundai และ Kia ยุติข้อตกลงเกี่ยวกับการผลิตรถยนต์ให้กับ Apple และทางเลือกที่เหลือของ Apple คืออะไร ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากด.ดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่มาอัปเดตข่าวสารเรื่องราววงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Daily นะครับสำหรับใน EP นี้ก็มีเรื่องราวหนึ่งน่าสนใจในส่วนของการผลิตรถยนต์ของ Apple นั่นเองนะครับซึ่งเป็นข้อมูลจาก CNN Business นะครับซึ่งได้กล่าวถึงเรื่องราวของบริษัทใดนะครับที่จะมาเป็นพันธมิตรกับ Apple ในท้ายที่สุดนะครับเมื่อ Hyundai และ Kia เนี่ยได้ยุติข้อตกลงที่เป็นข่าวกันไปก่อนหน้านี้นะครับถือว่าเป็นข่าวใหญ่ก่อนหน้านี้ที่จะมาช่วย Apple ในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับโครงการของ Apple ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทาง Apple เองเนี่ยก็ยังไม่แสดงท่าทีที่ชัดเจนกับเรื่องนี้แต่อย่างใดนะครับบริษัทก็ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาแผนสำหรับรถยนต์นะครับซึ่งแน่นอนพวกเขาต้องสร้างรถยนต์ที่มีคุณภาพสูงสไตล์ของ Apple อยู่แล้วนะครับเหมือนสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่พวกเขาวางตลาดของพวกเขาที่ค่อนข้างพรีเมียมนะครับซึ่งแน่นอนเขาก็ต้องหาพันธมิตรนะครับเช่นเดียวกับในสินค้าอิเล็กทรอนิกส์อย่างตัวอย่างในสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เขาก็ได้ partner ที่ดีอย่าง Foxconn นะครับที่มาช่วยผลิตให้กับพวกเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพมานานหลายปีนะครับต้องบอกว่าเป็นพันธมิตรที่มีความเหนียวแน่นมากๆนะครับระหว่าง Apple กับ Foxconn ซึ่งสามารถที่จะรองรับการสเกลของบริษัท Apple ได้นะครับต้องบอกว่าในช่วงแรกๆของการขาย iPhone หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆของ Apple เนี่ยก็ยังไม่มีตลาดที่ชัดเจนนักนะครับแต่ว่าพอตลาดมันบูมเนี่ยทาง Foxconn ก็สามารถขยายสเกลการผลิตของ Apple ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองซึ่งจากข่าวที่มีการร่วมมือระหว่าง Hyundai และ Kia กับ Apple เนี่ยก็ทำให้ หุ้นของพวกเขาเนี่ยลดลงนะครับเพราะว่านักลงทุนเนี่ยก็มองว่าหากไปร่วมมือกับ Apple เนี่ยก็จะทำลายชื่อเสียงของพวกเขานะครับซึ่งมันอาจจะนำไปสู่จุดที่โรงงานของพวกเขาเหล่านี้เนี่ยจะเลิกผลิตรถยนต์ของตัวเองนั่นเองแต่แน่นอนนะครับว่าการเป็นพันธมิตรกับ Apple เนี่ยมันก็ไม่มีความแน่นอนนะครับว่าจะทำให้บริษัท partner เหล่านี้เนี่ยก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดการผลิตรถยนต์ระดับโลกได้อย่างไร แน่นอนว่า Apple เนี่ยต้องการควบคุมทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์นะครับเหมือนกับผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่พวกเขาควบคุมแทบจะทั้งหมดปล่อยให้การผลิตและมี margin ของกำไรเพียงเล็กน้อยนะครับให้กับเหล่าผู้ผลิตอย่างในประเทศจีนอย่าง Foxconn เองก็เป็นเหมือนแค่ผู้ผลิตตามสัญญา contract ของ Apple เท่านั้นนะครับไม่ใช่เป็นคู่ค้าจริงๆกับ Apple ซึ่งมีข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญด้านวงการยานยนต์นะครับที่ได้ยอมรับว่าหาก Apple ต้องการเข้ามาในตลาดรถยนต์จริงๆเนี่ยก็ต้องมีพันธมิตรที่ สามารถสร้างรถยนต์เหล่านี้ได้อยู่แล้วนะครับต้องมีความเชี่ยวชาญในด้านนี้ Apple คงไม่ลงไปผลิตเริ่มต้นการวิจัยตั้งแต่ศูนย์ตามชิ้นส่วนต่างๆเริ่มจากศูนย์เหมือนบริษัทอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็เพียงแค่วิจัยในส่วนของอุปกรณ์บางอย่างนะครับชิ้นส่วนบางอย่างเช่นแบตเตอรี่หรือระบบซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับที่คอยควบคุมรถยนต์หรือการขับเคลื่อนแบบอัตโนมัติที่เป็น key หลักของแนวโน้มการสร้างรถยนต์ในโลกอนาคตซึ่งแน่นอนนะครับ Apple เนี่ยก็เป็นบริษัทที่มีเงินสดมากนะครับและเขาก็พร้อมที่จะก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรมนี้นะครับอย่างที่เป็นข่าวการโปรเจกต์ไททันที่มีมาอย่างยาวนานนะครับที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้แต่ว่าตอนนี้ทิศทางมันก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่ามันจะไปจบลงที่ใดนะครับแม้กระทั่งก่อนหน้านี้การร่วมมือกับบริษัทอย่าง Ford General Motors Tesla Honda Nissan ซึ่งเป็นการรวมตัวกันนะครับซึ่งถือว่าก็น่าจะเป็นพันธมิตรที่มีศักยภาพของ Apple แต่พวกเขาก็ไม่ได้เข้าร่วมกับบริษัท Apple ซึ่งแน่นอนนะครับว่าคำถามหลักที่เกิดขึ้นกับเหล่าพันธมิตรที่จะมาร่วมมือกับ Apple ก็คือ Apple เนี่ยยินดีที่จะแบ่งปันความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีกับผู้ผลิตรถยนต์เหล่านี้หรือไม่ ซึ่งจะทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถได้เปรียบอย่างมากในการแข่งขันเพื่อผลิตยานยนต์ไฟฟ้าและยานยนต์อัตโนมัติที่มีการประสานรวมเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่ Apple ถนัดเช่นเครือข่าย 5G หรือ Cloud Computing ได้อย่างลงตัวนั่นเองซึ่งทางนักวิเคราะห์จาก CNN Business เนี่ยก็มองว่า Apple แน่นอนนะครับว่าพวกเขาเนี่ยแทบจะไม่ช่วยเรื่องราวเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ Apple จะไม่แบ่งปันประโยชน์อะไรเลยนะครับสิ่งเดียวที่จะได้รับจากการเป็นพันธมิตรกับ Apple ในการผลิตรถยนต์ก็คือปริมาณการผลิตนั่นเองซึ่งแน่นอนหาก Apple ออกรถยนต์ออกมาจริงๆเนี่ยความต้องการมันต้องมหาศาลอย่างแน่นอนเหมือนอุปกรณ์อื่นๆที่พวกเขาสามารถทำได้สำเร็จนะครับซึ่งข้อตกลงรูปแบบนี้นะครับที่ไม่มีการแบ่งปันเทคโนโลยีหรือการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดนะครับเกี่ยวกับการผลิตรถยนต์ในอนาคตเนี่ยก็จะทำให้ผู้ผลิตรถยนต์ที่จะมาเป็นพันธมิตรเนี่ยก็จะอยู่ในสถานการณ์คล้ายกับบริษัทอย่าง Foxconn นะครับซึ่งประกอบ iPhone สำหรับ Apple แต่ได้รับผลตอบแทนทางด้านการเงินเนี่ยน้อยมากๆเน้นที่ปริมาณเพียงอย่างเดียวซึ่งแน่นอนนะครับรูปแบบธุรกิจดังกล่าวเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ต้องการหลีกเลี่ยงเป็นอย่างมาก Volkswagen นะครับต้องการพัฒนาซอฟต์แวร์ขับเคลื่อนอัตโนมัติของตนเอง พวกเขาต้องการสร้างระบบปฏิบัติการของตนเอง ควบคุมข้อมูลของตัวเองทุกอย่าง เพื่อสามารถแข่งขันด้านเทคโนโลยีกับบริษัทอย่าง Tesla ได้นะครับ สถานการณ์ในตอนนี้ต้องบอกว่าบริษัทผลิตรถยนต์รายใหญ่ต่างๆเนี่ยไม่ต้องการที่จะเปิดประตูสู่พันธมิตรของ Apple นะครับ ซึ่ง Apple เองเนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับไม่ให้คนอื่นมายุ่งกับการสร้างแบรนด์และการควบคุมความคิดเชิงสร้างสรรค์ในการผลิตสิ่งต่างๆที่ Apple ทำซึ่งพวกเขาก็ต้องใช้การจ้างผู้ผลิตตาม contract ตัวอย่างเช่นก่อนหน้านี้นะครับบริษัทอย่าง Magna นะครับซึ่งสร้างเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าให้กับผู้ผลิตรถยนต์ทั้ง Benz Toyota BMW และก็จากัวนะครับซึ่ง Magna เนี่ยมีความสามารถในการพัฒนาสถาปัตยกรรมทางวิศวกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของตนเองได้นั่นเองซึ่งหาก Apple เนี่ยสามารถหาพันธมิตรในบริษัทรถยนต์รายใหญ่นะครับก็จะสามารถทำให้เร่งการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมนี้ได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับมันจะแมสเข้าสู่มวลชนมากยิ่งขึ้นหลังจากเริ่มเห็นเทสลาทำสำเร็จมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับและแน่นอนนะครับว่า อุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยมันก็จะกลายเป็นอุตสาหกรรมที่มีการแข่งขันที่สูงแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมแห่งอนาคตนะครับคล้ายๆกับตอนที่Apple สร้าง iPhone ขึ้นมานั่นเองในตอนนั้นเนี่ยเมื่อ iPhone ผลิตออกมาเนี่ยมันก็ได้เร่งอุตสาหกรรมให้บริษัทต่างๆเนี่ยปรับตัวในการสร้างสมาร์ทโฟนออกมาจนขยายตลาดไปได้ครอบคลุมทั่วทั้งโลกอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้แล้วก็ตอนนี้มันก็ตลาดมันก็เริ่มตันแล้วนะครับแต่ในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เช่นเดียวกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเทรนด์ของโลกของยานยนต์เนี่ยมันก็มุ่งไปทางเดียวกันนั่นคือการเป็นรถยนต์ไฟฟ้าและการขับเคลื่อนแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าหากใครสามารถครองตลาดนี้ได้สำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็น Tesla Apple หรือ Volkswagen มันก็จะกลายเป็นโอกาสนะครับที่ทำให้บริษัทพวกเขาเนี่ยกลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่าที่สุดในโลกได้ในอนาคตนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ Apple Car ใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่น่าสนใจที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Daily ก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางในส่วนของ Line แอดที่ @tharadhol นะครับ @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ